สบายดี พ่อแม่พี่น้องปองปายเบิดสุขทุกคนเด้อมื้อนี้ก็ ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศตอนเช้า ว่าสิกะเกียมลงไร่ลงนามื้อนี้พี่น้อง <coughs> ก็เป็นมื้อวันวันพุธพุ่นว่า เป็นมื้อมื้อดีมื้องามเพิ่นนะ <laughs> ทางภรรยาเพิ่นก็ ลงโลก้าก่อนแล้วแต่เช้านี่พุ่นเนาะ ทางลี่ตื่นมาก็ เพิ่นให้นึ่งข้าว แล้วก็
อีพ่อดี
เอาลูกก่อนทาทาง พ่อ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นมาแต่แต่บ้านเพิ่นแหละ เพิ่นยังมานำหลัง เพื่อเอารถไถมาก็ มาเปลี่ยนตีนเปลี่ยน หยังมันก็แต่สวยพุ่นแหละเนาะ จั่งเริ่มดำก็ สบายดีกล้องให้ลูกไว้ สบายดีสบายดี สบายดีไหมสบายดีอ่าสบายดี ปุยปุยเด้อพี่น้อง <laughs> สุดนี่ก็ พี่นุชเพิ่นฝากมาให้ ตั้งแต่ทางเรียนไปเฮ็ดงานอยู่บ้านพุ่นแหละพี่น้อง งามเลยเพิ่น <laughs> บรรยากาศตอนเช้านี่ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้อง โอ้ทางภรรยาเพิ่นก็ เริ่มโลกาแล้วโลกาท่า เอฟอย่าลงไปเล่นน้ำนะเอฟ สบายดีกล้องให้พอนะลูก
สบายดีลุงป้านะอ้าว
เอออย่าไปเล่นน้ำเด้อ โอ้ยอย่าไปเล่นน้ำอย่าพาน้องเล่นน้ำอ้าว เบิ่งก่อน มันเปื้อนเด้อลูกมันเปื้อนเด้อ
แล้วกลัวมันยัง แล้วกลัว
น้ำก็สิประมาณนี้พี่น้องน้ำดินทรายเนี่ยเขาว่า ถ้าดำซ่า บ่ทันเวลาก็มันอยากแห้งนะพี่น้องเพราะมันซึมไว มันบ่คือนาตม
อีพ่อฮะ
บ่ได้มันโนนก็ต้องดำมันเขตที่มัน โนนก่อน
อีพ่อ
บ่ลุกก็
อีพ่อ อีพ่อเชียงเขีย
ดำน้ำหลังพี่น้องคือทางหล่องกลาง สิเริ่มดำแถวโนนก่อนละ อ่าฝนบ่ตกก็สิยากพี่น้อง <laughs> โอ้ยน่า
อีพ่อเอาหน้าเด้พ่อ
ฮะ
อีพ่อเอาหน้าเด้
อาน่าก็อยู่นำพุ่นแหล้วอยู่พู้ อยู่บ้านบ่ลูก
อยู่บ้าน
เอออยู่บ้าน อยู่กับ
ไอ้ภาพเด้พ่อ
ตาอ้น ฮะ
ไอ้ภาพเด้
เอ่ออาภาพก็อยู่บ้านลูก อืมตาเอฟก็ถามได้ถามดีเลยพี่น้อง <laughs> อย่าอย่าพาน้องเล่นน้ำนะเอ้า วันนี้ช่างลี่ก็สิไปเกลือหมูเกลือหยังเกลือไก่เกลือเป็ดก่อนพี่น้อง
พอลี่
เมื่อนี้ก็มือกล้องเพิ่นก็
อีพ่ออีพ่อลี่มันง่วงจัง
ยังบ่มา เพิ่นก็สิมาสวยบ่จักมื้อนี้ มื้อกาเขียมซ้ำ เอาแม่เกือบนะเอาแม่ลูก มากันยา
อีพ่อเป็นยัง
ลูก
เป็นยังคือบ่ไทยนะ
เอาเกือบเอาเกือบเอาเกือบกลับปุ่นมานะ ระวังเหยียบขี้ไก่เลยลูก ออกมาลูกขึ้นมาพาน้องขึ้นมาไว้
นี่พ่อ
เมื่อคืนนี่ก็ ทางลี่ก็ไปก้านน้ำพี่น้องฝนตกก็ ไปถ่ายตอนก้านก็จะ <laughs> ว่าห้อง ห้องพาดังก็มี จีนาย อยากมีเขียดน้อยตะกะแตนนี่แหละพี่น้อง อาสีมาต้มทา ภรรยาเพิ่น เพิ่นมาแกง <laughs> แกงยามเช้าพี่น้อง
อืม
อ่าอย่าลิ้นมันลูกอย่าลิ้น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 เออเขียดเขียดเขียดน้อย นี่
มันได้
สิประมาณนี้พี่น้อง
เฮ้ย
ไปก้านเมื่อคืนนี่
เบี้ย
มีแมงขี้นายนะ คืนนี้ก็นอนเดึกน้อยหนึ่งพี่น้อง อย่าลิ้นไรลูกตอนนี้ภรรยาเพิ่นก็กำลังล้าง เกียมห้อยพี่น้อง เขียดน้อยแล้วก็พี่นาย บายดีนะฮะ
สบายดี
ไปสิต้มนะพี่น้อง
ใส่ถั่ว
อ่ะ ฮะ
บัว
นี่พี่น้อง กล้องคือลายวะ ฮะ
เอาเอา เอาออกนั่นไหม
เป็นยังดอก อยากลายวะจะไปตั้งขาตัว
หัวกระปะนี่จะต้องกระโต๊ะ
เขียดแม่ไข่เนาะ
ปิ้งเนาะเนี่ย
อืม เขียดใหญ่ครับปิ้งเอา ยามนี้เขาบอกแกงยาม มันจะแกงจะเขียดแม่ไข่เขียดน้อย จีนาย ตะกแตนกบน้อย อีหล่อ
เอามันให้เบิด
ครบสุดพี่น้องเอ้ย รวมมิตรพี่น้อง แกงรวมมิตรนะ รวมมันไปเปื่อยจักหน่อยหมดละ อยู่ห่างอยู่หน้ากันแบบนี้พี่น้องเลย
ค่อยไว้ใช้พาหมอคุณ
ฮะ
เขาไว้ใช้พาหมอคุณ
หาหมอตัวใด
พาหมอหน่อยเขาไว้ใช่
อ่าป่าไฟ อืม <laughs>
อืมดำ
เออ
ป้อม
ป้มป้ม เหมือนปั๊ม อืม
อืมดำ
อันนี้ก็สิกาเกียมเกลือหมูน้อยเนาะนะครับก็มี ข้าว ตื่นเช้ามากก็นี่นะพี่น้องเอ้ยยุ่งยากหน่อยจักหน่อยหนึ่ง อ่าลม ลม <laughs> อ้าวถ้าอีกตัวหนึ่งได้สะเฮยหมูนะ อันนี้บุกินห้ามพี่น้องว่าจะมาเพิ่มอีกตัวหนึ่ง หมูน้อย ขอปั้นเลี้ยงน้ำชาวบ้านไปนะ ก็เอาห้ามไปแลกเอาพี่น้องเลยตอนมันยังน้อย
ตัวนี้เอาน้ำนอกนอก
นี่ อันนี้น้องสาวบนอยู่บ้านคุดแขบเอาหายมาตัวหนึ่ง เอาห้ามไปไปแลกเอาพี่น้อง <laughs> เอาห้ามแลกหมูก็ได้เลย <laughs> อืม อืม
ลงรถป้าแล้วน่ะ
อืมบรรยากาศกับบ้านนี่นะพอเท่าเพิ่นก็เริ่มมาแล้วพี่น้อง แต่รถไทยมาบึนบึนบึนเลย มีนางเอ็มเนี่ยมา ทางพ่อเฒ่าเพิ่นก็มาพี่น้อง ก็เกียมลงไห้ลงนา สิมาหันตีนเปลี่ยนตีน เล็กนี่ใส่ นางเอ็มก็เอายังมาฝากน้องบ่นะฮะ
อ่ะขอนุ
เอาขนมโอ้ใช่เบิ้งใช่เบิ้ง เออ สบายดีกล้องเนี่ยนี่
สบายดีลุงป้านะอ้าว
อืมแขวก็เริ่มเหี่ยนแล้วพี่น้องกินแต่ขนม <laughs> เอาพ่อเฒ่ามันก็ได้ปลาบืนเด้อพี่น้องมันบืนในบนทางมา ตัวหนึ่ง ในเติบเลยพี่น้อง
ว้า นักเฮาก็ฮอด
พ่อสบายดีเนี่ยพ่อ อีซีก็อยากเห็น
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โมโหนะไม่ได้นอน สบายดีไหม สบายดีไหมี
สบายด พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ฝนตก เปียก
เอ็มได้สบายดีแล้ว เออ สบายดีปุ้ย สบายดี สบายดี ถือให้น้องแน่สบายดี
สบาย
เออ
สบายดี
อ้วน
เอ้า
เย็ดตาพี่น้อง
เบิ่งยับไป
ถ่ายกล้องว่าได้เลยเจ็บ
ตะกร้าน้ำมันสิประมาณนี้เด้อพี่น้อง ตอนนี้ยังไม่ค่อยยาวปานใด ว่า ตัวยาวเติบเลยพี่น้องแต่ว่าเป็นลก ตาพูนก่อน ตาเขียวๆ สำหรับคลิปนี้ก็ช่างลี่ก็สิขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง ก็ขอขอบคุณหลายๆสำหรับคอมเมนต์แล้วก็ ผมมาติดตามจนฮอด หนึ่งพันอ่า หนึ่งพันกว่าๆแล้วพี่น้องหนึ่งพันกว่าซับ ขอขอบคุณหลายๆ พบกันคลิปใหม่เด้อพี่น้อง บ๊ายบาย